สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันที่เชียงใหม่เช่นเคยครับ เช้าวันใหม่อยู่กันที่ร้านโบ๊ทครับ นี่ชื่อโบ๊ทชื่อเรือเลยครับ เป็นร้านที่ใหญ่มาก เดี๋ยวไปหาพ่อกันครับ
วันนี้เราจะไปไหนกันบ้าง
วันนี้เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระที่วัดอะไรนะ
ดอยครูบาศรีวิชัย
ศรีวิชัย ทาง
ทางขึ้นดอยสุเทพ แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะไปซ้อมสนุกเกอร์
สนุกเกอร์เช่นเคย
คือเราบอกว่าแพ้ก็ซ้อม ชนะก็ซ้อม แพ้ยิ่งต้องซ้อมนะ วันนี้ก็ต้องซ้อมให้หนักขึ้น เพื่อพรุ่งนี้จะแข่งประเภทเดี่ยว
ใช่ครับ
นี่พ่อมากินร้านเนี้ยตั้งแต่พ่ออายุ15-16ตอนเป็นวัยรุ่น มันคือร้านที่ เขาเรียกว่าวัยรุ่นเชียงใหม่ต้องมากิน ร้านโบ๊ทขายไอติมอร่อยอะไรเงี้ยอยู่ทาง หน้ามช.หน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นักศึกษาเนี่ยมากินกันเยอะ
เดี๋ยวเราย้ายโต๊ะครับย้ายโต๊ะ
ก็เลย ย้ายโต๊ะก่อนพาไปกิน ร้านนี้จะเป็นเมนูง่ายๆพวก อย่างอาหารจานเดียวข้าวผัดอเมริกันอะไรเงี้ยซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเมื่อตั้งเกือบ30 ปีที่แล้วเนี่ย มันถือว่าเป็นอาหารแบบ อาหารเท่ๆอาหารที่เมื่อก่อนมันไม่ค่อยมีขายเท่าไหร่อ่ะ
ทานง่าย
ทานง่ายๆแล้วก็มีไอติมอะไรเงี้ย
ๆก็มันกินไอศกรีมซันเดย์
คือเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีแบบว่า แบบคาเฟ่ร้านกาแฟอะไรแบบนี้เยอะๆอันนี้ก็ถือว่าทันสมัยที่สุดสมัยก่อนนะ แล้วก็ พาหญิงมากิน ใช้งบประมาณพอสมควรนะ หลายร้อยเหมือนกัน
มาทุกวันแต่หญิงไม่ซ้ำหน้า
<laughs> เยี่ยม
นิสัย อันนี้สั่งอาหารกินกัน
ได้ครับเดี๋ยวเขาสั่งอาหารนะครับ คุณจะชิมก่อนใช่ไหมล่ะ
ของใคร
ของผม
แกะหลอดให้แกะหลอดให้บริการ
นั่น ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
โอ้สีมันน่ากินมากเลย ชาเย็นเย็นชา
สรุปเขาเรียกชาเย็นหรือชาไทยครับ
นี่ เมื่อก่อนเนี่ยไปทำข่าวต่างประเทศ ไปเกาหลีใช่ป่ะ
ครับ
พี่บีจะขอน้ำชา น้ำชามันก็คือ tea ใช่ป่ะ
ครับ
เขาไม่รู้ศัพท์ภาษาศัพท์คำว่า tea
ครับ
เขาบอกว่า
ทีต้นไม้เลย
เขาบอกว่า the water no feeling
No feeling
น้ำไม่มีความรู้สึกนั่นก็คือน้ำชานี่เอง <laughs> นี่คือน้ำชา the water no feeling น้ำชา
เขาเป็นคนที่จินตนาการดีมาก
มัน
ฉลาดมาก
ต้องถอดรูท
คนอื่นคิดไม่ได้อ่ะ
ของศัพท์ไปอีกหลายอัน the water no feeling
พนักงานก็ต้องไปถอดอีกชั้นหนึ่ง
แล้วพนักงานเสิร์ฟอะไรให้
ฮะ พนักงานก็ไม่รู้เพราะว่า no feeling ก็ไม่กินแล้วไม่มีความรู้สึก
แล้วได้กินไหม
ไม่ได้กินสุดท้ายก็บอกว่านั่นคือ tea อีกทีหนึ่งนะ ไปกับลุงเหม็นพูดถึงต้นยางเนี่ยไปกับลุงเหม็นไปใต้ใช่ป่ะ มีโค้ชคาร์ลอสเป็นคนบราซิลอะลุงเหม็นพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ใช่ป่ะ
อ่า เขาเลยพูดภาษาบราซิล
แล้วก็ไอ้คาร์ลอสมันก็ถามว่านี่ต้นอะไรใช่ป่ะ ลุงเหม็นบอกว่า
ภาษาอะไร
What is the tree
อ๋อ
เขาก็ถามภาษาอังกฤษใช่ป่ะลุงเหม็นก็ไม่รู้ว่าจะตอบว่าต้นยางมันคือต้นอะไรใช่ป่ะ ลุงเหม็นก็บอกว่า
สรุป
tomorrow big stone big stone คือเป็นยางไง
บิสโตนยางบิสโตน
ต้นยาง
อ๋อยาบิดโตน
ยาง bridgestone นะฮะ
เดี๋ยวนี้ต้องพูดโยโกฮาม่าแล้ว
เสร็จแล้ว ผ่านไปอีกพอผ่านไปอีกที่หนึ่งคาร์ลอสก็ถามอีกบอกว่า พอเห็นสุสานจีนไง
อืม
ลุงเหม็นบอกปวดหัวเลยกูสุสานจีนไม่ได้ตอบยังไงใช่ป่ะ อ๋อโอเค เอาแดกูล่า เอาแดกูล่า
สุสาน
ไม่ได้เป็นบ้านผี
บ้านผีสิง
เอาแดกูล่า
บ้านผีบ้านผีสิง
หนักแล้ว
มีอยู่ครั้งหนึ่งผมไปสิงคโปร์
อ่า
ผมโทรศัพท์ไปหาคนใช่ป่ะ แล้วบอกว่า hang on hang on ใช่ป่ะผมโทรไปติดต่อเรื่องวีซ่า
ให้ก่อนรอก่อนรอก่อน
hang on
รอก่อน
hang on hang on ใช่ป่ะ แปลว่าหลักรอก่อนใช่ป่ะแต่เมื่อก่อนภาษาอังกฤษผมแย่มากไง
รอก่อนรอก่อน อ่า
ผมก็โอเคพักมันก็เงียบไปผมก็เลยวาง แล้วผมก็กดไปใหม่เบอร์เดิม Hello I want to speak with Mr. Hang on <laughs>
อ๋อคุณคิดว่าเขาไปเรียก hang on มาอ๋อ
ก็โอเคโอเค hang on hang on
Hang on hang on โอเค <laughs> ตลกจังเลยอ่ะ
อาหารเริ่มมาเสิร์ฟแล้ว อันนี้เป็นมักกะโรนีผัดกุ้งเป็น signature อันหนึ่งของร้านนี้นะครับ คือมันจะเป็นอาหารจานเดียวง่ายๆเนี่ย อันนี้ผัดกะเพราไข่ดาวนะครับ แล้วก็มีไอติม banana split ก็เป็นที่มาของร้านโบ๊ทก็คือไอติมเป็นรูปเรือเนี่ย นี่คุณชอบกินไหม
อะไรนะครับ
คุณชอบกินอะไร
ผมชอบกินของอร่อยครับ
คุณสั่งอะไร
ผมสั่ง <laughs> ข้าวหมูกระเทียมพริกไทยใส่ไข่ดาวไม่สุกครับ
นะครับ นี่ของผมมาแล้ว เป็นข้าวคลุกกะปิสูตรเด็กนะครับ คือไม่ใส่ผัก <laughs> จริงๆไม่ถูกต้องเลยนะครับ แต่ว่าผมไม่ชอบกินพวกหอมพวกมะม่วงอะไรเงี้ย ก็จะมีข้าวคลุกกะปิ หมูหวาน ไข่เจียวสับ แล้วก็กุนเชียงนะครับ ผมมาอร่อยนะพอลมหนาวนี่ก็มาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อน แล้วเดี๋ยวจะมา รีวิวให้ดูมันอร่อยขนาดไหนนะฮะนี่ เรียบร้อยแล้วครับ อาหารมื้ออร่อยของเรามื้อเช้านะครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตีนดอยสุเทพไปไหว้ครูบาศรีวิชัยกันต่อครูบาศรีวิชัยนี่ใครมาเชียงใหม่ก็ต้องมาสักการะนะฮะเพราะว่า ท่านเป็น พระผู้สร้างทางขึ้นดอยสุเทพนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปกัน
ศาสนาจำได้ว่ามา
นี่เป็นทางขึ้นดอยสุเทพ ซึ่งกำลังเล่าให้เด็กๆฟังว่า ปกติเมื่อก่อนตอนเด็กๆเนี่ยเราจะมาเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่นี่ มีแพนด้าหลินปิง นะครับ ดอยสุเทพเป็นสีนะฮะนี่เป็นหนึ่งใน มอตโต้ของเชียงใหม่ แต่ว่าเขาเรียกว่าตีนดอยสุเทพก็คือ ตรงทางขึ้นดอยสุเทพเนี่ยอุทยานแห่งชาติ ดอยสุเทพดอยปุย เราจะไปไหนครับ
ไป ไหว้พระครับ ไหว้พระชื่อครู
ชื่อ
ไม่ใช่ครูครับครูอ๋อครูบาศรีวิชัยอ่ะ
ครูบาศรีวิชัย
ขอไหว้พระ
คุณจะขออะไรบ้างวันนี้
ผมจะขอให้ผมผ่านรอบแรกไปให้ได้ครับ แล้วก็ได้เหรียญครับมันน้ำหวังสูงไปประมาณมีโอกาสประมาณ
นี่
2% ครับ
เฮ้ยไม่ 2% ดิ 20%
อุ้ยคุณมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาใช่ดิเอามา
คุณเสียตังค์นะ
ไม่เป็นไร ถ้าคุณผมมีรางวัลให้คุณอะไรนะ จะตกลงกันไว้
ถ้าชนะได้นัดละ1,000ครับถ้าเข้ารอบได้ 5,000 ครับ
ถ้าชนะกี่นัด
ชนะ4นัดก็ได้ 5,000 บาทถ้าเข้ารอบ
ถ้าชนะ2นัดไม่ได้ตังค์
ก็ได้ 2,000 แต่อาจจะเข้ารอบก็ได้ไม่รู้
โอเค ไปซื้อดอกไม้ก่อน
เรามาซื้อดอกไม้ก่อนครับเราไหว้พระ
ถวายช้างส่งเสริมเรื่องการเจริญเรื่องงานเจริญรุ่งเรืองถวายม้า
สาธุ
ส่งเสริมเรื่องการเงินถวายเสือปีเกิดหลวงปู่ครูบาศรีวิชัยเสริมดวงเสริมบารมีเสริมอำนาจ
แล้วถ้าอยากเป็นแชมป์มาครับ
กีฬาเราขอพรนี่แหละเราพร
<laughs> ไม่มีเลยอ่ะ ถวายอะไรดีอ่ะ
ไม่พรอยู่ที่ตัวเราลูก
อ๋อโอเคครับ นี่เดี๋ยวดูบรรยากาศภายในวัดดีกว่าครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไหว้พระเหรอ
ทีมอะไร
ไปไหนกันเนี่ย
มาแข่งบอลเนี่ยครับ
ทีมอะไร
ระยองครับ
อ๋อระยองเหรอเขต2
ชอบชุดของเด็กคนนี้มากเลย
จะซื้อให้พี่จ่าใส่ พี่จ่า
ใส่ได้เหรอ
จะซื้อชุดอย่างนี้ให้พี่จ่าใส่โอเคไหม
โอเคไหมโอเคไหม น่ารักเลยอยากเห็นพี่ใส่นะ ไหว้พระเสร็จแล้วครับ ขอพรไปเรียบร้อยอย่างที่สมหวัง แต่อยู่ที่ว่าจะได้ตามหวังหรือเปล่า ถ้าเราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวังนะครับผม เดี๋ยวเราไป ที่โต๊ะสนุกต่อเลยครับ ผมไปซ้อมสนุกต่อ ส่วนพ่ออาจจะไปดูบอลหรือ ไปเชียร์ทีมของเซโนนะครับลงสีแม่ใจธนโชติวัฒน์และพี่ก็จะไปถ่ายด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวไปที่โต๊ะสนุกเลยครับ ระหว่างก่อนที่เราจะเดินกลับไปขึ้นรถนะครับ ก็เจอตู้ไปรษณีย์ส่งบุญซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรครับแม่ครับอันนี้คืออะไรครับ
นี่ไงตู้ไปรษณีย์ส่งบุญเราจะส่งบุญให้อะไรเราก็ทำบุญตามนั้นเนี่ยจะบุญอะไรเนี่ยวันนี้
มีค่าน้ำค่าไฟมี
ส่งเสริมเรื่องการศึกษาดีกว่าสามเณรจะได้มีการศึกษาเพื่อมาพัฒนา
โอเค
วัดหรือประเทศของเรา
แต่สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยคือมันหยอดไปยังไงมันก็ตกไปอยู่ด้านล่างอยู่ดีนะครับ <laughs> ดูสิครับทุกคนครับ
คนก็ไปทางรู้เยอะ
<laughs> รู้เยอะซะแล้ว
ไปทางรู้เยอะซะแล้ว
โอเค
เขาอุตส่าห์ทำมาหลาย layer
เอาละครับจาก ดอยสุเทพนะครับจากครูบาศรีวิชัยเดี๋ยวเราไปต่อกัน ที่สนามซ้อม ก็
Northern Snooker Academy
อย่างที่บอกนะครับ ชนะก็ซ้อมแพ้ยิ่งต้องซ้อมนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปซ้อมกันต่อเตรียมเล่น รอบ แรกของประเภทเดี่ยวในวันพรุ่งนี้อีกวันละ2แมตช์ ไป มาดูลมหนาวซ้อมครับ ก็อย่างที่บอกแพ้ก็ซ้อมชนะก็ซ้อมนะครับอันนี้ซ้อมเตรียมเล่นประเภทเดี่ยวนะครับ ก็ให้ซ้อมสัก 4-5 ชั่วโมงขณะที่เดี๋ยวผมเองก็จะใช้เวลาว่างช่วงนี้ ออกไปเดินเล่นไปตัดผมนะครับเห็นร้านตัดผมเท่ๆอยู่ร้านหนึ่ง ดูลมหนาวซ้อมก่อนนะครับ
ผมก็จะบอกว่าก็เดี๋ยว วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกัน
ไลฟ์สไตล์วันนี้ที่เชียงใหม่ วันนี้ที่เชียงใหม่จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ ทริปนี้กินดีทุกมื้อนะครับนี่อูใหม่ร้านญี่ปุ่นร้านดังของเจียงใหม่นะครับเป็น ญี่ปุ่นสไตล์เจียงใหม่นะมีสไตล์ป่ะ
น่าจะเป็นโอมากาเสะ
โอมากาเสะ นะครับ ที่สำคัญคือทีมงานเราเนี่ย กินดีทุกมื้อนี่กินแทนเหนือเลยนะ
แม่สั่งตัวนี้ใช่ไหมลูก
อันนี้อะไรครับลมหนาว
แซลมอนซาชิมิครับอันนี้ไข่ปลา ล้ำ
แม่ไม่ได้สั่งอย่างนี้หรอ
เมื่อกี้มึงแข่งยังลมหนาว เพิ่งแข่งเหรอ
เพิ่งแข่งน่าจะจบ 3-0
เอาพี่
ให้กล้องดูด้วย
อร่อยไหมแม่
ยังไม่ได้กินเลย
อร่อย
อ๋อ
คือคุณพ่อเขาไม่ชอบกินของอย่างนี้นะครับ
โดนใจเรา แต่เราก็จะกินอาหารญี่ปุ่นเพราะเราชอบอาหารญี่ปุ่น
ของเราเองกดแล้วกันเนี่ย
อ่า ปังอร่อยไหมพ่อข้าวราดเนื้อ
อร่อยมาก
ของไข่ออนเซ็น
เนื้อนุ่มหอม แล้วก็รสชาติดี ที่สำคัญคือพอ ร้อนๆปั๊บเนี่ยข้างนอกตอนนี้อากาศเหมือนญี่ปุ่นหนาวเชียงใหม่ตอนนี้
หนาวอันนี้ของแม่เป็น
อันนี้ของแม่
หมี่เย็น
มีเอ็นพร้อมกับซุป มิโซะ
มิโซะซุปเย็น ลมหนาวสั่ง โลแซลมอนโลใช่ไหมลูก
ครับ
ตอนนี้สั่งหมี่ธรรมดายังเย็นเลย
อ่ะลมหนาวรีวิว
อากาศเย็นเลย
หนึ่งคำ
ชิ้นใหญ่ครับ
มีแซลมอนมีชีสจิ้ม โชยุ
อืม อร่อย
เนื้อนมและไข่
อร่อยมาก อุ้ย
อ่า เมนูนักกีฬาหนึ่งเมนูสั่ง
นะครับคัตสึด้งจะมีไข่แล้วก็เป็นหมูทงคัตสึอยู่ข้างในครับมีผักเรียกได้ว่าเป็นอาหารนักกีฬาเลย เป็นไข่เจียวเหมือนผสมไข่ดาวนะครับ เจียวๆมาตัวนี้ก็เป็นซุปมิโซะร้อนๆ
นักกีฬาต้องกินสลัดผักด้วยนะครับ
อันนี้ขอยกเว้นไปอันนึงครับ
สลัดผักอยู่นี่นี่ไงฮะไม่ยกสิครับแม่เป็น
ของแม่คืออะไรครับ
อันนี้อะไรนะอะไรเย็นนะโซบะเย็น
โซบะเย็นนะครับ
ไม่ใช่เส้นโซบะเย็นอันนี้นะเป็น ต้องซุปอันนี้ใส่วาซาบิ ใส่ผักผสมอันนี้คือน้ำซุปเย็นๆนะคะแม่ใส่ไข่ลงไปด้วย
ใส่ไข่นกกระทาครับ
ใช่
ไข่จะเยิ้มๆหน่อยเพราะว่าเขาเจาะมานิดเดียวครับ ต้องใช้มือเลยครับ โอ้ชุบไข่แดงลงไปแล้วคนเข้าไป ดูของคนนี้ครับ
การกินนะครับ
จะหมดแล้วครับ
วิธีการกินอัน้เนี้ย
โอ เขาไม่คุยกับใครเลยครับ
เส้นนี้นะนี่
นี่ครับ วิธีการกิน
นี่
โอ้ ล้ำกันครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวไปไหนต่อ
เดี๋ยวช่วงนี้นะครับ ขออนุญาตกินข้าวกันก่อน แล้วเดี๋ยวไปพบกันหลังกินข้าวเสร็จครับ
ไม่พี่ลืม
มีอะไรครับ มีอะไร
เอาข้าวขึ้นมา
อะไรครับ
นักกีฬา
นักกีฬามีอะไรบ้างครับ
กินข้าวไม่หมด
หมดครับ
โชว์แต่อันนี้เนี่ย
เนี่ยครับ หมดแล้วครับ
เหลืออีก2ชิ้นอ่ะพี่จา1ชิ้น
พี่จากินไปแล้วครับเมื่อกี้
แม่กินตั้ง 3ชิ้น
หมดแล้ว เหลือนิดเดียวเองอ่ะ
มันเป็นอะไรรู้ไหมแม่ขอดูหน่อย
ท
อ๋อ
ก็คือมันเลี่ยนมันไข่เจียว
อ๋อมันเป็นไข่ด้วยหมกหมู
โอ้ยจุกอ่ะ
อ่ะ
ไม่ไหวแล้วเอาผมกินนี่ผมอ้วกแน่เลย
แล้วจะไปแทงสนุกไหวไหมครับ
สบายครับ
งั้นเดี๋ยวลุงหลาไปซ้อมสนุก
บ๊ายบายเจอกัน
เดี๋ยวคุณพ่อไปตัดผม
ใช่ครับ เดี๋ยวไปดูคุณพ่อตัดผมดีกว่า
เดี๋ยวไปดูคุณพ่อตัดผมครับ
ไปแล้วครับ
อ่ะยังอยู่
อ้าวอยู่ได้ยังไงอ่ะผมปิดกล้องไปแล้วนะกล้องเขาไม่ยอมปิดให้ งั้นคราวนี้ผมต้องถ่ายเองแล้วนะครับ
หมดแล้วนะ
ครับนี่ครับกินหมดแล้วครับ เหลือของผมนิดๆหน่อยๆครับ
กินหมดแล้วนะ
นี่ครับอ่ะมาดูค่าเสียหายของมื้อนี้ครับ
โซบะ แซลมอน
โอเค
water แซลมอนซาซิมิ
ผมก็สั่งไปเรื่อย
โอเคครับแต่ก็มาที่ผมงั้นเดี๋ยวเราไปดูคุณพ่อดีกว่าครับ แค่นี้ครับ
ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ เดินเล่นกัน แล้วก็มาเจอร้านตัดผมร้านหนึ่งที่น่าสนใจมาก จะตัดทรงอะไรดี คือผมมันยาวมากและหงอกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทรงที่จะตัดวันนี้เราจะเลือกทรงยังแบดแซดยังบอย <laughs> ไม่ใช่นะฮะเอาเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับว่านี่ร้านตัดผมในรถนะครับ เป็น barber เท่ๆเก๋ๆเราลองดูซิว่าทรงเชียงใหม่มันจะใช้อะไรต่างจากทรงกรุงเทพยังไงบ้าง
เขามีเมนูทรงผมด้วยเหรอ
ระหว่างนั่งรอนะครับ ทรงยางแบดทรงไหนดี <laughs>
แบบไหนอะ
ต้องให้จริงๆต้องให้คนดูช่วยเลือกว่าเอายังไงดี เอางี้เลยดีไหม
อันนี้ดีไซน์กรีดเหรอ
กรีด อย่างนี้ไม่เอาจัดยาก อย่างนี้มันต้องมีหนวดเสริมเราไม่มี อันนี้ก็ต้องเปลืองเยลเอา เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้มันก็ดูสุลต่านไปหน่อย นะ อันนี้ก็ดูเกาหลีไปหน่อยซึ่งเราผิวดำมันไม่เหมาะ เอานี่แหละ นะเอาทรงนี้นะครับเดี๋ยวลองดูว่าเขากรีดมาเนี่ยมันจะออกมาอย่างนี้ไหมแล้วก็เป๋เรียบๆซาบ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่า จะสามารถตัดทรงอย่างแบดได้ไหมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
ขออนุญาตตัดผมด้วยคนหนึ่งครับ
ได้เลยครับขึ้นมาเลยครับผม
ครับ นี่นะฮะร้านตัดผมเก๋ๆในตรงนี้เขาเรียกอะไรนะพี่
นิ่มซิตี้ครับ
นิ่มซิตี้นะครับ
ได้ครับ มากี่คนครับ
คนเดียวครับ
คนเดียวนะครับ
ทรงเชียงใหม่นี่ทำไมพี่
มาจากที่ไหนครับเนี่ย
มาจากกรุงเทพครับ แต่ว่ามาตัดผมที่เชียงใหม่
มาตัดผมที่เชียงใหม่ครับ
อยากได้ประสบการณ์ใหม่ๆ
กลับวันไหนครับเนี่ย
อีก2 วันครับ
อีก2 วันนะครับ เอาทรงอะไรดีครับ
ทรงอย่างแบดเนี่ย
ทรงอย่างแบด
<laughs> นี่เมื่อกี้ผมเล็งเอาไว้ทรงไหนอะที่มันฉีกข้างอะ มัน
อ๋อ ครับ
เมื่อกี้ดูเมนูไว้ละในขอเมนูหน่อยดิ
เดี๋ยวผมขอ
ครับผม นี่วันหนึ่งมีคนตัดเยอะไหมพี่
พี่ครับ พี่ปูลองถามหน่อยว่าใช้เวลาตัดอะไรกี่นาทีอะไรเงี้ย
นี่ผมเอาทรงนี้พี่
ถ้าเฟดก็ประมาณ30 นาทีครับ
30 นาที
30 ถึง 40 นาทีครับแล้วแต่
นี่นะเอาทรงนี้นะพี่นะ โอเคไหม
ได้ครับ อันนี้หรือว่าอันนี้
มันไม่เหมือนกันเหรอ
มันก็เหมือนกันนะครับ
เอานี้เลยเอา
เดี๋ยวผมเอาแบบให้เข้ากับพี่ดีกว่านะ
ถูกต้องถูกต้องพี่นะครับ
ได้ พี่ปูก็บอกว่าเดี๋ยวไปดูเราตัดผมกัน แต่พี่ปิดประตูให้ผมหน่อยได้ไหม
นี่เป็น before เท่าไหร่ครับพี่150 บาทใช่ไหม
ถ้าเฟดจะเป็น200ครับ
โอเคนะครับแล้วคนตัดเยอะไหมเนี่ยที่นี่
ก็เยอะครับช่วงนี้ครับ
แล้วพี่มีไอเดียยังไงทำไมถึงมาทำเป็นรถแล้ว
ไม่ลูกจ้างครับพี่
ตัดผมเนี่ย อ๋อเหรออ่าฮะ รถคันนี้มาจอดที่นี่อย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
นะครับ อ้าวเดี๋ยวอันนี้เป็น before นะครับดูไว้ก่อนซื้อ ทรงมันได้เป็นทรงเท่าไหร่เดี๋ยวไปดู after จากฝีมือของพี่ชื่ออะไรนะครับ
<laughs> ชื่อแดดดี้ครับผม
อ้าวจากฝีมือของ Daddy
ตอนนี้ตรงตอนนี้3 2ไป
ตอนนี้ผ่านมาครึ่งหัวแล้วนะครับคุยกับช่างไปด้วยช่างก็บอกว่าตอนนี้เขามาเอา feel นะฮะมาหาลูกค้าใหม่จริงๆเขาไม่ได้ตัดอยู่ที่นี่แต่ว่าอยาก test ดูว่าฝีมือตัวเองขนาดไหนตัดแล้วลูกค้าติดใจหรือเปล่าถ้า3 เดือนลูกค้ากลับมาแสดงว่าฝีมือตัวเองเจ๋งพี่เขาจะติดหน่อย ซึ่งเขาบอกว่ารถอย่างเงี้ยมันมีอยู่5 สาขา5 คันในเชียงใหม่นี้นะฮะ ชื่ออะไรนะพี่
จะมีจอดที่ ที่นิ่มซิตี้ครับที่นี่ครับแล้วก็จะมีกาดฝรั่งหางดงครับ แล้วก็จะมีแม่เหี่ย
ชื่อร้านอะไรนะ
แม่เหี่ยหางดงเหมือนกันครับ
ชื่อร้านอะไร
มัง อะไรวะน่ะ นั่นแหละครับมัง
จำชื่อร้านไม่ได้ด้วย
เป็นรถอย่างเงี้ยมีแค่นี้แหละครับ <laughs> แล้วอยู่ที่ไนท์บาซ่าครับหน้าพันทิพย์เลยครับ
นี่ before after นะครับ ถูกใจมากพี่แจ๊คกี้
เรียบร้อย
นี่ เรียกทรงอะไรครับเนี่ย
อย่างจ๊าบ เป็นรองทรงเฟดครับรองทรงสูงเฟด
อ่าฮะ รับรองว่าวัยรุ่นขึ้นใช่ไหมไป warm up ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคนะครับตัดผมเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวไหนกันต่อวันนี้ต้องใช้เวลาที่เหลือให้คุ้มค่าครับ วันนี้ไปเที่ยวกันมาหลายที่แล้วนะครับก็มาปิดท้ายที่มาดูลมหนาวซ้อมเหมือนเดิมนะครับแล้วคืนนี้ก็มีจัดรายการเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพาเที่ยวใหม่นะครับวันนี้ช่วงนี้จะอยู่เชียงใหม่ตลอดนะครับวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ
ดึกๆก็ต้องมากินโรตีป้าเด ราคาสันติธรรมนะคะเพราะว่าเราเลือกใกล้ที่พัก ลงหรือยัง
โรตีป้าเด ของดังเมืองเชียงใหม่ ร้านหนึ่ง ดังใช่ไหมครับ
ครับผมแต่เป็นสาขาหลักครับ
นี่ก็อร่อยเหมือนกัน
ครับผมครับ
สาขาหลักเป็นท่าแพใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตรงคนจะเยอะ
อันนี้
เจ้าของเดียวกันปะ
เป็นป้าครับแต่เป็นของผมเป็นคนละสูตร
วันนี้โรตีอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นโรตีหมักเนยครับ
หมักเนยเห็นใส่ฝอยทองไปด้วย
ใช่ครับผม
เหรอ
หมักเนยนะ
เปิดกี่โมงเนี่ย
4 โมงเย็น
อ๋อ
โอ้ นี่โรตีมะพร้าวอ่อน โอ้หลายสูตรเนาะ แต่เรา ทานสูตรอื่นไม่เป็นนอกจากสูตรธรรมดา เวลาไปที่ใต้ก็เหมือนกัน อ๋อวันนั้นไปทานที่ไหนนะสตูลใช่ไหมที่เราอยู่สตูลนะพ่อ เขาใส่ในลูกมะพร้าวให้เลยค่ะ
เป็นมะพร้าวเลย
ใช่เป็นลูกมะพร้าวเลยค่ะ
อ๋อ คนละที่กัน
สูตร
ก็เดินกลับโรงแรมใกล้ๆ ทริปเที่ยวกิน
ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับ Sport108 นะครับ